โอเคครับ กลับมากันอีกครั้งกับ PGS Station กับ Kena the Bridge of Spirit ครับ part ที่ 9 ครับไม่ได้เล่นนานเลย เล่นไม่เป็นแล้ว ก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับ คราวนี้ ตามเนื้อเรื่องก็ เราให้ไป ให้เกียรติทาโร่ที่ศาลเจ้าหน้ากากครับ แล้วเรา warp ไปได้เลยก็ warp ไปเลยครับ โอเค นิดนึงครับ แต่ว่าน่าจะมานี้แหละ ไม่รู้ นี่โอเค มันก็มาถูก เอ๊ะต้องไงต่อครับ ก็ อ๋อสามารถไปเล่นสู้กับบอสซ้ำได้นะครับ การพิสูจน์ใหม่ จะทำให้ได้ชุดใหม่ หินใหม่แล้วก็ หมวก เจ้าน้องตัวใหม่นะครับ ให้เราคุยคนนี้ล่ะ โอเค
Taro rests with his siblings now.
ทา โร่พัก
I imagine the corruption in the forest has cleared.
อยู่กับพี่น้องเขาแล้ว ฉันจินตนาการถึงความ เสื่อมโทรมของป่าได้ดี
I know it was time for Benny and Saya to move on with their lives.
ฉัน รู้คือเป็นเวลาของเบนนิไซยาที่
The forest won't be the same without them.
เข้าใจเรื่องของพี่เขา แต่ป่ามันไม่เหมือนเดิมถ้าไม่มีพวกเขาแล้ว
It's natural to build a connection with the spirits we help.
มันเป็นธรรมชาติที่มีการเชื่อมต่อของจิตวิญญาณที่เราช่วย
We give up a part of ourselves when they move on.
เรายอมแพ้บางส่วนเพื่อจะพุ่งไปข้างหน้า
The bond still remains.
ซึ่งความสัมพันธ์นั้นยังคงมีอยู่
The path of a spirit guide is a lonely one.
มันเป็นเลยทำให้คนที่นำวิญญาณเนี่ยเป็นคนที่โดดเดี่ยว
There is still work to be done if you wish to reach the mountain shrine.
มันยังมีงานที่ต้องทำอีกนะ ถ้าคุณไปที่ ศาลเจ้าที่บน ภูเขา
A skilled woodsmith once lived in our village and built structures beyond anyone's imagination.
มีช่างไม้ที่อยู่ในหมู่บ้าน สร้างบางอย่างได้เกินกว่าจินตนาการ
Search the fields beyond the storehouse for her troubled spirit.
ไปหา ที่คลังหมู่บ้านเพื่อดูวิญญาณที่มีปัญหาอยู่ โอเค ครับ ให้ไปช่วยช่างไม้นะครับ ที่อยู่ในหมู่บ้าน โอเค ได้ ปึ๊บ ไหวไหมเนี่ยลูก ทางไหน ทางนี้ไหม ทางนี้เลย ปึ๊บ เอาแล้วในเรื่องใหม่ครับ ไป ผิดผิดอีก โลกโลก เอาได้หน้ากากใหม่ทำให้เข้าในเรื่องใหม่ได้ครับ เอาแล้ว แล้ววิญญาณไปไหนอะ ไปตรงนู้นเลยเหรอ นี่คือเข้าทางหมู่บ้านใหม่ได้เลยอ่ะ โอเค วิ่งหน่อยเอ้าผิดอีกแล้ว โทษ โอเค ไปเก็บเงิน ไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ มีอะไรเยอะแยะเลย ไป ยังไงเนี่ย
Right there.
อ่ะยกไป ไปไหนอ่ะ ทำไงเนี่ยลืมละ มา ไปไว้ไหนก็ไม่รู้ โอ้นี่ไงตรงนี้ มา เจอแล้วไป ดีมาก มีไหนอีก เจอแล้ว นี่อะไร อุ้ยเอาตายละ อุ้ยตาย อู้จำไม่เป็นแล้วลูก โอ้ตาย โอ้มองให้แน่นอน อู้ยังไงวะเนี่ย โอ้ ตาย ไม่สู้ไม่เป็น ตายแล้ว สู้ยังไงอะลูก หนีอย่างเดียวเลย อ่ะไม่ได้ประโยชน์เลย ตายตายตาย ไหนสู้ไงใหม่ อยู่ตรงนั้นแล้วมันจะต้องสู้เหรอ เนี่ยเหรอ โอ้ย มองอย่างเนี้ย ไป โอ้ย มองอย่างเนี้ย ไป โอ้ย ไป จะตายแล้วลูกมาถึงเรา เรียบร้อย ตายซะเถอะ เรียบร้อย yes โอเค ยังไงล่ะ ยังไง อ่ะ ปลูกต้นไม้ใช่ไหม ไป ต้นไม้รดน้ำต้นไม้ สวยงาม บอกตามตรง เหนื่อยมากครับ มีอะไรไหมเนี่ย อีกแล้ว ยังไงหรอ ชึบ แล้วก็ต้องมีทิกอะไรเปิดให้ไหมใช่ โอเค ปุ๊บ ไม่ชอบมาพากลเลยเกิน ไปไหน เอาตัวอ่อนมาสู้อีกสักตัวสองตัวนะลูก ได้ไหมเอาเต็มได้กระตุกนะ ไปต่อ เอาแล้ว ยังไง เอา ใคร นี่ มันทาโร่ปะ มันไม่ใช่ นี่อ่ะ
You're going to need more power to get that door moving.
นายต้องมีพลังมากกว่านี้ถึงจะทำให้ประตูนั้นขยับ
Energy has not flowed here for a long time.
ได้ พลังงานไม่อยู่แถวนี้มานาน
The land has begun to heal.
เมือง
Is this your doing?
กำลังเริ่ม รักษานั่น คือสิ่งที่เธอทำใช่ไหมฉันชื่อเค
My name is Kena.
นา
I helped Benny and Saya free Taro's spirit.
ฉันช่วยเบนนี่ไซย่าเพื่อปลดปล่อย วิญญาณทาโร่
I'm on my way to help the woodsmith. Do you know him?
ฉันต้องการมาหาช่างไม้รู้จักไหม
Yes, I know Adira.
ใช่ฉันรู้จักอดิล่า ฉันเองไหม
She was a great woodsmith.
อ้าวไม่ใช่เธอเป็นช่างไม้ที่ดี
Together we found a way to capture the energy of the mountain shrine.
ตอน นี้เราดูวิธีเก็บ พลังงาน ใน ศาลเจ้าภูเขา
She believed we could harness the resources of this land to sustain the village forever.
เธอเชื่อ ว่าเราสามารถ เอา มาได้เพื่อทำให้อยู่ที่หมู่บ้านได้ตลอดไป
But that dream faded long ago.
แต่ความฝันนั้นมันอยู่หายไปแล้ว เมื่อนานมานี้
We've only just met, but I can tell you have a strong connection to the spirit realm.
เราเพิ่งรู้แต่ฉันรู้ว่า นายมีความสัมพันธ์กับ จิตวิญญาณที่ดี
You carry the same energy that flows through these woods.
คุณมีพลังงานที่อยู่ในพวกนี้
It must be what drew you to this place.
มันเลยทำให้คุณมาอยู่ที่แห่งนี้
With focus,
ถ้ามีสมาธิ
you can gather that energy.
คุณจะได้พลังมากขึ้น อ๋อเส้นเลือดขึ้นเลย
Your bomb should prove useful in powering up all the old technology around here.
ระเบิดของเธอจะใช้ได้ดีกับ เทคโนโลยีเก่าๆแถวนี้
We need to repair the power mechanisms to open the passage.
เราต้องการ
Take a look up there and see if you can get things working.
ซ่อมเครื่องจักร เพื่อเพิ่มเปิดทาง ลองดูซิว่านายจะทำอะไรได้ อ้าว มีระเบิด กด L2 ค้าง แล้วกด R1 เพื่อโยน เหรอ ไม่ลอยอ่ะ โอเค ปุ๊บ ไงต่อ ว้าว โอ้ กระโดดอ่ะหยิบ ไงต่อ เอาเกาะไงอ่ะ อุ้ยเอาโอ้โห โอ้โห <laughs> เอาโดนระเบิดเองทำร้ายอย่างนี้ได้ด้วย เอ๊ะ เอาตายตาย ไม่รอดแน่เลยวันนี้ หลบเลยกันลูก นะตุ้ม ตุ้มแล้วไง เอาไปยืนมันก่อนนะ ยืนบนมันอ่ะ ใช่ไหมมันจะทำให้เราลอยใช่ไหม เนี่ย มันจะระเบิดก่อนไหมเนี่ย อ๋อชิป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  อันตรายเหลือเกินระเบิด ให้เราลองป่ะ เดี๋ยวละ ยังไง บึ้ม ไปไหนต่อ ต้องโยนระเบิดต่อ นะ ใช่ปะ ทันไหมเนี่ยโอ้ไม่ทัน ตายยากกว่าเดิม ต้องเอานี้ไปก่อนนะ กลับมา ไป โอเค ได้ไหมพวกนี้ นิ่งกลับมา ไปเนี้ย ไป อ๋อตาย โอ้ตาย นี่แน่ โอ้โหดเหลือเกิน ทางนี้มีอะไร มันจะมีอะไร ก็ไม่มีอะไร อุ๊ยนี่ ไป yes วันนี้จะไม่มีเนื้อเรื่องให้เล่นละ ปึ๊บ Spirit Mail Collect ได้จดหมาย ของวิญญาณ ไปทางนี้ใช่ไหมไป อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ได้ เนี่ย ไป ไปเสียงคนเคาะประตู เรียบร้อยไหม เสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วเล่นกลับ เอ้าตาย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  โองเลย ไง ได้แล้วล่ะ
Nice work. One more left.
เยี่ยมมากเหลืออีกหนึ่ง อีกหนึ่งอยู่ไหนอีกฝั่งหนึ่งเหรอโอเค อ๋อ ลงได้ไหมเนี่ย ลงอยู่ โอเค จะมองไหมเนี่ยอ่ะ อยู่ตรงนี้ กระโดดไม่ได้นะลูก อ่ะกระโดดไม่ได้อะ อันนี้มั้งอ่ะทางขึ้นอยู่ ตอนนี้ นี่ก็ดูแบบ ปิดไม่ได้เลย อ๋อ มีกระโดดให้ยิงแล้วหมุนด้วย โอ้โห ไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้ โอเคมีกระโดดให้หมุนด้วยไอ้ยิงให้หมุนด้วย นี่มันนอกหลักสูตรนี่นะ ฮะ โอ้
Over there.
นี่อะไรอ่ะ มือตึ๊ดตื้อด้วย อะไรกันเนี่ย เนี่ย ไปไหนอ่ะ อุ้ย เอาละ มาลุยกันในเนี่ยเป็นไปได้เนี่ย โอ้ ตาย ตาย โอ้นะ โอ้ย ฮะ อะไร โอเค โอเค โอ้ย เอ็ง จบยังลูก ไม่จบกะ โอ้โห โอ้ย โอ้ยเจ้าพึ่ง โอ้ย มองไปเนี่ย เค ได้ลูก ต้องมาทางนี้นะโอเค แค่นั้นเองที่เราเดินวนหาตั้งนาน มาแล้วก็เรารู้ที่สู้แล้ว มา เจ้าเกราะ ไป ไป โอ้ย ตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้ย ไปถือว่าโชคดี ปุ๊บ อะไรเนี่ย มาอาชีพเมนเลยตอนนี้ ไป นะอย่า เรียบร้อย ไป จัดการทีลูก อ๋อ นี้ขอแค่โอ๊ย แบบนี้ ขอแค่ เสร็จงานตรงนี้ก็พอแล้วมั้งนะ โอเคน้องมา รวมทีม เอาแล้วเร็ว3แล้ว ตรงนั้นเลยล่ะ มีอะไรอีกไหม ไม่ไป ตอนนี้ขอเปิดประตูนี้ให้ได้ก่อนแล้วกันนะลูก ไหนเนี่ย ไป ไป ไปละ ตาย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  ตายตายตาย ตายตายตาย โอ้โหเกือบไม่ทันลูก ได้หมวก ไหนกัน นี่อะไรอ่ะ ถ้าคุณต้องขึ้นไปบนนี้ อ๋ออ๋อโอ้ โอ้ย แล้ว เข้าไปตรงนี้นี่คือไปตรงไหนเนี่ย เอาน้ำกลับมาที่เดิม ไม่เคยกลับมาที่เดิม ตอนนี้ มันดูกลับมาที่เดิมเนี่ย งงใส่กระโดดขึ้นมา ไม่กลับมาที่เดิมอ่ะ ไม่ใช่ที่เดิมเป็นที่ใหม่ แต่เป็นที่ที่ เราผ่านมาแล้วอ่ะ <laughs> งงกับตัวเองเว้ย อ่ะ อ๋อ งง กับตัวเองเหมือนกันว่าทำอะไรอยู่ อันเนี้ย เอ้า เมื่อกี้มันมาทางนี้ไม่ได้ งง ไปยัง ไม่ได้ งงกับตัวเองเหมือนกันเนี่ยโอ้ย แต่อย่างเนี้ยฮะ แต่แล้วนี่ โอ้ ย
That should do it.
จะรู้เรื่อง
Come down and let's get this door open.
มาเปิดประตูกัน อ๋อไม่ไหวจริงๆครับ เจ็บไหม ไปประตู อ๋อ อะไรเนี่ย
Adira, what have you done?
อดีล่าเธอทำอะไรไป โอ้ไฟไหม้ เอาแล้ว เมืองไฟไหม้เลย แล้วก็มีหอคอยอะไรด้วย เปลี่ยนเป็นโทนสีส้มเลยครับ แต่ว่า สำหรับวันนี้อย่างที่บอก จบ part นี้ก่อนครับ เราเจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ